ฮาลีฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีลประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ ทักทายทั้งคนที่เพิ่นตั้งใจเข้ามาชมและก็คนที่เพิ่นหลงเข้ามาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาขายของนำกันเนาะบางคนที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะเพิ่นก็ถามว่าสาวญ้อเฮ็ดอิหยังเนาะขายสาวญ้อเฮ็ดอาหารไทยประยุกต์ขายในรถฟู้ดทรัคนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีเนาะตอนนี้เราขายประจำอยู่สองวันนะคะ ก็คือวันอังคารกับวันศุกร์เนาะวันอังคารนี่จะทำเป็นข้าวราดแกงนะคะ เพราะว่าจะมีลูกค้าเยอะ เมนูหลักๆที่เฮ็ดก็คือแกงแดงไก่แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์เนาะเออลืมแล้วก็จะมีผัดเส้นนำเนาะสาวญ้อก็จะผัดเส้นไข่ไว้เลย ส่วนผัดไทยสิรวนแค่ไก่ไว้นะคะ แล้วก็จะผัดสดๆให้ลูกค้าเลยเนาะแล้วก็จะมีพวกของทอดกินเล่นนำเนาะอย่างเช่นพวกปอเปี๊ยะแบบนี้หั้นนะอนาคตก็อาจจะทำข้าวเหนียวมะม่วงมาเสริมนำวันอังคารนี่เวลาขายจะอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ส่วนวันศุกร์สาวญ้อก็จะขายเป็นอาหารตามสั่งเนาะเพราะเราเปิดเป็นเวลานานนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบแปดนาฬิกา
ถ้าเฮ็ดเป็นข้าวราดแกงคือวันอังคารมันก็จะเฮ็ดให้ผักเละเนาะเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องอุ่นอาหารนานเกินไป
ก็ได้ประสบการณ์มาจากตอนที่อันไปตั้งร้านใหม่ๆหั่นล่ะเลยปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเนาะตามประสบการณ์ที่อันเจอมา
และก็ยังมีรับงานนอกสถานที่ด้วยนะจ๊ะไม่เกินหนึ่งร้อยคนเพราะเราเป็นฟู้ดทรัครถคันน้อยเนาะ
ที่ใส่ของมันก็มีจำกัดนำก็ทำเท่าที่ไหวเนาะนกน้อยทำรังแต่พอตัว
ออเดอร์แรกเข้าแล้วนะคะ ผัดไทยค่ะ ค่ะสั่งผัดไทยไก่ ผัดไทยไก่ ลูกค้าติดใจลูกค้าบอก วันนี้ขอผัดไทยอีก ผัดไทยประยุกต์นะจ๊ะ ประยุกต์โดยสาวญ้อ
มื้อนี้ฝนตกลัดตั้งแต่เช้าเงียบเงียบขนาดอันตอนเที่ยงครึ่งแล้วยังบ่มีลูกค้ามาเลยทำอาหารเสร็จหมดทุกอย่างแล้วได้แต่ก็ยังบ่มีลูกค้ามาก็แอบหวั่นๆกังวลใจย้านอาหารเหลือบ่แม่นหยังดอกพอช่วงบ่ายโมงเนาะค่ะลูกค้าก็เริ่มทยอยกันมาเนาะพ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้านก็คึกคักกันนะคะ มีลูกค้ามาอุดหนุนทุกร้านเลย ขนาดมื้อนี้บ่มีแดดอากาศบ่ดีนะแต่รู้สึกว่าขายดีกว่าวันที่มีแดดอีกและมื้อนี้แม่ค้าก็อารมณ์ดียิ้มหน้าบานสุดๆเพราะว่าลูกค้าชมว่าอาหารอร่อย
นี่ค่ะ ผัดไทยไก่ประยุกต์เสร็จแล้ว ผัดไทย fertig Möchten Sie äh, scharf?
Bisschen, ja, ja.
Okay? Oder mehr? <laughs>
Super, danke.
Wenn nicht genug, kommt noch wieder. <laughs> Und Nuss?
Gerne.
Dankeschön.
So, Zitrone. Äh, zwölf neunzig bitte.
Mit Karte bitte.
Mit Karte, ein Moment. Klar.
มื้อนี้ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคนะคะบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ มีเวลาถ่ายอีกทีก็ตอนอาหารหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะก็จะเหลือแค่เส้นประมาณนี้ แล้วก็อาหารที่ลูกค้ามาจองไว้จะเอากลับไปกินที่บ้าน ให้บ่าวเยอรมันเราก็จะจัดใส่กล่องแบบนี้ให้ลูกค้าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราหน่อยเด้อจ้าบ๊ายบายชู.